ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็ มาคุย Exciter ลูกค้านะครับ ที่ต้องการทำดิสเดี่ยวนะครับเราเอาดุมของตัวนี้นะครับ NSR นะทำนะครับ ก็ คุยไปคุยมาบอกเขาว่าทำทีเดียวให้จบเป็นดิสคู่ไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งทำซ้ำนะครับ เพราะว่า เสียแล้วเสียอีกก็ ไม่ต้องมาแก้กันนะครับ อันนี้ก็เลยจะบอกว่าเราทำดิสคู่ให้ลูกค้า เราต้องใช้ดุมที่เป็นดิสคู่นะครับ ดุมตัวนี้เป็นดุมของ พวก CBR พวก CB 700นะครับ750เป็นดุมหายากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะไอ้ซี่ลวดมันจะแทง40บ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็น36รูนะครับ มันใส่กับไอ้ล้อแบบนี้ฮะไอ้ล้อ B อะไรเนี่ย BS อะไรเนี่ยใส่ได้ แล้วก็ เวลาทำมันแข็งแรงมันเป็นของบิ๊กไบค์นะครับ ไม่แตกไม่หักแน่นอน อันนี้ก็ เดี๋ยวใส่จานให้ลูกค้า ครับ ลูกค้าจัดได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะครับ